ป๊าดพี่น้อง
ตกลงมันกี่เลนกันแน่วะ
เขาบอกว่า16เลน ฟังนี่ก็4เลนแหละอันฟังผู้ดี ฟังพี่ บางผลก็อีก8เลนฟังพี่ก็4เลน ไอ้บ่แม่น8เลนเป็น16เลน เส้นหยังก็ดี
นั่นยังไง
ของช่องไส้ครับ เปลี่ยนช่องไส้ครับ
เบตโชคชัย ใหญ่อยู่เด้นี่ ใหญ่แล้วก็หลายกิโลพอ16เลน ประเทศไทยมีถนน16เลน
จะสัก
อำเภอด้วยขออำเภอด้วยอำเภออะไร
เขาสิแล่นเล่นใดเขาก็เลือกเอา
ปากกล่องเลยครับผมเลย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักมีกี่จักกิโลดอก แต่ว่าก็ไกลเติบอยู่ตอนนี้
หมดแล้ว
เบิดแล้ว สงสัย3 กิโล เป็นถนนเส้นทดลองเนาะ ถนนเส้นทดลองนี่ตอนนี้ก็แคบๆเข้าไปอีกแล้ว แคบๆแล้วก็ยังแลดยางไว้อีก แลดยางไว้ ตอนนี้ก็เหลือ2เลนคือเก่าแล้ว ฟังผลก็2เป็น4สรุปแล้วก็คือบ่เกิน3 กิโล และก็ยังดีเป็นถนนที่ฮือฮา